โอเค สวัสดีครับ เรามาคุยกันต่อเรื่องของฮานอย วันนี้นะ ฮานอยวันนี้นะครับ เอาของรอบพิเศษก่อน ฮานอยพิเศษ ฮานอย พิเศษ ตอนแรกจะเขียนเป็นตัวเต็มก่อน หลังๆต่อไปจะเขียนเป็นตัวย่อ เป็น ฮอนคู่ประพาน นะครับ ถ้าผมขี้เกียจเขียนก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะว่า พิเศษเนาะรอบพิเศษ โอเค รอบพิเศษนะครับ รอบพิเศษที่พิมพ์คิดได้เนี่ยมัน คือจริงๆก็อยากลง2ตัวเนาะ แต่ว่าอันนี้ก็น่าจะไหลอยู่ ก็ไหลอยู่แหละที่ดู สถิติ นะครับพิมพ์ได้นะครับ เด่นของฮานอยพิเศษเนี่ยคือตัวนี้นะครับ น่าจะดังอยู่แหละวันนี้ รีบซื้อก็โอเค ก็น่าจะดี เจาะนะครับได้50 52 56 56 อันนี้คือชุดเน้นนะ ชุดเน้นเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นชุดกันล่ะพิมพ์กันเป็นตัวอะไรเอ่ย ชุดกันมันก็5เหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่า เนาะมันก็ มาน้อยหน่อยหรืออะไรประมาณเนี้ย เลยคิดเลยบอกว่าเป็นชุดกันนะครับทำไมถึงเป็นชุดกัน ก็อย่าง51กับ57อย่างเงี้ยมันตัวเดียวกันอะ7กับ1มันประมาณว่าคล้ายๆกันอะไรอย่างเงี้ย อย่าง52พิมพ์ก็เขียนลงมาให้ด้วยว่าเป็น55อะไรประมาณนี้ครับ ถามว่ามาไหมก็อาจจะมีสิทธิ์มาเนาะ เพราะฮานอยมันดิ้นไปดิ้นมาเหมือนกัน <laughs> เรื่องของหวยอะมันแน่ชัดอะไรได้ยากเหมือนกันนะ นะครับ ส่วนนี้ก็คือเป็นบนล่างกลับนะครับ บน บวกล่าง กลับนะครับ ของฮานอยพิเศษ นะครับ ต่อมา ดูฮานอยปกติ อดทนในเรื่องของลายมือหน่อยนะครับ <laughs> ปกติ พีไม่ค่อยได้เขียนหรอกเพราะรู้ว่าลายมือตัวเองไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นะครับฮานอยปกติของพีมนะครับเป็นชุดเน้นเจาะ <coughs> ชุดเน้นเจาะเนี่ยก็คือไม่แนะนำให้เน้นรูดนะครับให้เน้นเป็นบนล่างกลับไปเลย นะครับจะใช้ต้นทุนในการซื้อถูกกว่าเจาะตัวแรกคือ34 35 37นะครับแล้วก็38เนาะ อีกตัวหนึ่งจะเป็น4 6 4 7 4 9 4 0นะครับ บนล่างกลับนะอันนี้เป็นชุดบนล่างกลับนะครับบนบวกล่างบวกกลับ นะครับ ตัวนี้เนาะแล้วก็ส่วนคนที่ ชอบเล่น3ตัวเนี่ย พิมพ์ให้เด่นเป็นชุดไปนะครับไม่ฟันให้นะ บนจะมา3ตัวนี้มา1ตัว3 7 8นะครับมาบนนะครับ1ตัวนะ มองเห็นไหมเอ่ย1ตัวเท่านั้นนะครับ เวลาพิมพ์เล่น หรอ ก็อย่างตัวนี้มันแถวนี้มันเด่น3ใช่ป่ะ มันมาแล้วอะ ไอตัวพวกนี้จะมาอีกไหม ก็ ไม่แน่ แต่ที่ประเด็นสำคัญเนี่ยที่พิมพ์มีร้อยให้มีบนให้เนี่ยอย่างน้อยๆพิมพ์ก็รู้แล้วว่าเน้นบน ชุดนี้ ถูกไหมเพราะว่ามันเข้าข่ายตัวนี้ใช่ไหมครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ เข้าข่าย ในเรื่องของเด่นบนใช่ไหม เนี่ย ถ้าพิมพ์มานั่งอัดวิดีโอแบบนี้พิมพ์ว่าน่าจะเน้นได้ง่ายกว่านะครับตัวที่วงเนี่ยพิมพ์เน้นนะครับ แล้วตัวไหนอีกเอ่ยตัวนี้ เนี่ย เน้น บนล่างกลับนะครับส่วน3ตัวก็ดูจากตรงนี้ <laughs> เอามาใส่ตรงนี้แล้วกันเนาะพิมพ์3ตัวคือแบบ ก็ ยังไงอะ มันแล้วแต่คนอะถ้าเขียนก็คงจะไม่หมดอะวันเนี้ย <laughs> มันหลายตัวจัดและอีกอย่างมันต้องฟันร้อยให้ด้วยไงครับคือพิมพ์เรื่องฟันร้อยเนี่ยมาแค่เนี่ยเหลือ7กับ8เนี่ยคุณก็ลองคิดดูแต่ถ้า3กับ8มันตัวเดียวกันเนี่ยผมว่าเหลือ7อะถ้างั้นผมร้อย บน 7 วิ่งบนฮานอยปกติ ถ้าพิมพ์ฟันอย่างเงี้ย ตัวเนี้ย ก็ยากแหละ ถ้าเอามารวมกันเป็น 3 7 7 หรือ 7 3 7 มันก็จะเป็น 3 2 7 ด้วย ถูกไหม เพราะว่า 7 มัน 2 ตัว ถ้าหลักการของพิมพ์เองอ่ะ ประมาณนี้นะครับ ก็ลองดูเอา นะ ก็เอาไปใส่ดูนะครับ อย่าพยายามใส่เลขให้มัน ซ้ำกัน พอเลขซ้ำกันตัว 3 ตัวบนเนี่ยจะมาน้อย มาไม่ค่อยบ่อยหรอก เนาะ จากที่พิมพ์ดูสถิตินะครับ มาดูต่อไปฮานอยพิเศษ ฮานอยพิเศษนะครับ พิมพ์ได้เป็น ชุดเจาะเหมือนกัน เอาไป ฮานอย ไม่ใช่ ฮานอย VIP ขอโทษที พิเศษคิดไปแล้วเนาะ ฮานอย VIP นะครับ VIP นะครับ ฮานอย VIP นะครับ เป็นชุดเจาะนะ ได้เท่า 41 42 44 กันตัวนี้ แล้วก็ 45 นะครับ ยังไม่หมดนะ ต่ออีก เป็น 32 33 เนี่ย มันตัวเดียวกันเนี่ย 2 2 3 3 3 5 3 6 นะครับ ตัวนี้ร้อยมีอะไรร้อยพิมพ์ได้เป็นตัว1 4 8 ก็เนาะ มันเข้าข่าย อันนี้คือร้อยบนนะครับร้อยบนเนี่ยมา3ตัวเอ้ยไม่ใช่ร้อยบนมา1ตัวใน3ตัวนี้เอาใหม่ร้อยบน ของพีมี1 4 8มา1ตัวนะครับ เนาะมา1ตัวนะครับในนี้แล้ว4มันชนกับชุด ของเจาะพีมด้วย แล้ว8กับ3ก็คล้ายๆกันด้วยใช่ไหม ก็เหลือตัวไหนอะก็อ่ะเนี่ย เหลือเนี่ยประมาณเนี้ย ก็ดูเลยนะครับ ถ้าเป็นพีมเล่นหรอพีมเล่น4เน้นบน ชุด4เน้นบน เน้นบน นะครับแล้วก็8เนี่ย8เนี่ยพิมพ์ซื้อเบาๆ พวกชุด8ที่จะไปใส่ชุด3ตัวอะไรเงี้ยพิมพ์จะเล่นเบาแต่ถ้าเป็น1 4 1เนี่ย พิมพ์อะชอบเพราะมันเข้าตัวนี้ มันเข้าตัวบนแล้วก็จะเน้นซื้อบนด้วย4 1เนี่ย นะครับ ไอ้พวก3ตัวก็จะเป็นเหลืออะไรอะ ถ้าตัด41ออกไปก็จะเป็น141เท่ากับ421ด้วย เพราะ1 2ตัว นะหลักการของพิมพ์จะเป็นแบบนี้นะครับมันมี42ด้วยอ่ะ142ก็มีก็เป็น นั่นแหละก็ใส่ไปแล้วกันเนาะ144 145อะไรประมาณเนี้ยก็คือพิมพ์ตัด พิมพ์แค่คาดคะเนว่า ร้อยบนเนี่ย ตัวที่น่ามาที่สุดก็คือ1นะครับ รองลงมาก็จะเป็น8นะครับ ส่วนคนที่เล่น2ตัวชุดเนี่ย2ตัวชุด 2ตัวเนี่ย2ตัวบนล่างกลับเนี่ยชุด4เน้นบนนะครับแล้วก็กันล่างเนาะแต่ถ้าซื้อหวยออนไลน์อ่ะ ชุด7ตัวเนี่ยมัน8ตัว8ตัวแล้วเป็นเบิ้ลอีก มันก็ได้กำไรนะมัน ไม่ได้แบบ ขาดทุนซะทีเดียวโอเควันนี้ก็แค่นี้ก่อนละกันนะครับมาเขียนอย่างนี้อาจจะงงหน่อยฟังดูหลายๆรอบถ้าเกิดว่าทำเป็นคลิปแบบ ใช้โปรแกรมออกมาสวยๆอย่างเงี้ยพิมพ์ว่าพิมพ์ทำไม่ทันแน่ๆ แล้วก็ไม่ได้บอกแนวทางด้วยบอกวิธีที่พิมพ์ทำ ที่พิมพ์เล่นด้วยวิธีตัดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับ การติดตามนะครับถูกบ้างเข้าบ้างก็เป็นเรื่องปกติของหวยนะครับแล้วก็สโลแกนของช่องพิมพ์เนี่ยปกติพิมพ์จะพูดในหวยรัฐบาลนะครับก็จะบอกว่าการพนันไม่เคยทำให้ใครรวยนะครับแล้วก็ การเล่นอย่างมีสติเนี่ย ถ้าวันนั้นถึงยอดแล้วได้กำไรแล้วก็น่าจะต้องพอเนาะ เข้าใจวันช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดียังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ เล่นหวยอย่างมีสตินะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับขอบคุณครับบ๊ายบาย